หลายคนรู้จัก BanFilm มาพอสมควร
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ทำช่อง
ครับผม
BanFilm
อืม
งั้นอยากให้น้องฟิล์มแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็ชื่อชื่อเล่นชื่อฟิล์มครับชื่อจริงอรรถวุฒิ ลักษณาวงษ์นะครับก็อาชีพจริงๆก็เป็นเกษตรกรนะครับเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็มีเพจ BanFilm นะครับทำควบคู่ไปด้วยนะครับ BanFilm จริงๆก็ย่อมาจากสัตวบาลนั่นแหละครับ
อืม
แต่ตอนผมทำงานเอ่อตอนที่เป็นสมัยเป็นสัตวบาลฟาร์มบริษัทเนี่ย
อ่ะฮะ
เขาเรียกสัตวบาลว่าเรียกย่อๆว่าบาลแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นอย่างผมชื่อฟิล์มก็จะเป็น
บาน อืม
BanFilm ก็ประมาณนี้ครับอืม
อ่ะฮะ เออจริงๆเห็นเพจทำมากี่ปีแล้ว
อ๋อน่าจะเข้าปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วครับประประมาณนี้ครับพี่ปอน
ก็โตอยู่เรื่อยๆนะเอาจริงๆคือเนื้อหาค่อนข้างโอเคเกี่ยวกับแวดวงปศุสัตว์บ้านเราเลยนะ
เออครับ ครับพี่ปอน
เอ่อแรกแรกทำมาได้ไงอ่ะคิดยังไงต้องมาทำ BanFilm
เริ่มแรกเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆเพจเนี้ยอืมก่อนเป็นเพจ BanFilm ใช่ไหมครับนึกย้อนนิดนึงก็คือจุดเริ่มต้นมันอาจจะแปลกๆนิดนึงอาจจะแบบว่าไม่ได้เอ่อมองการไกลอะไรขนาดนั้นเราก็คือมองว่าเราอยากเล่าเรื่อง
อือฮึ อืม
อาชีพของเราที่เราทำในอยู่ทุกๆวันอะไรเงี้ยก็หยิบ
อ่าฮะ
เรื่องราวที่เราทำงานเนี่ยแหละครับมาเล่าอาจจะมีมุกมีแก๊กมีคำคมอะไรใส่ลงไป
อ่าฮะ
ร่วมด้วยแต่จริงๆมันก็คือสิ่งที่เราเอ่อชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับเราก็เขียนเป็นบทความมั่งเอ่อทำเป็นคลิปวิดีโอมี
คลิปสั้นอืม
พี่ๆน้องๆอ่าในวงการปศุสัตว์เนี่ยมาช่วยร่วมกันเล่าบ้างประมาณนี้ครับพี่บอล
แต่แต่เห็นแบบเวลาแบบไปสัมภาษณ์แล้วทำเป็นคลิปสั้นพวกอะไรเงี้ยในแวดวงปศุสัตว์เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะบางคนก็เออแบบได้ได้เสนอในมุมมองของตัวเองที่เป็นแบบเอ่อผ่านการทำงานที่ผ่านมาประสบการณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับพี่บอลเออต้องเล่าอย่างนี้ครับคืออาชีพแบบผมเนี่ยอาชีพสัตวบาลเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอาชีพเบื้องหลังเนาะพี่ปอนเนาะอยู่ฝ่ายผลิตก็อาจจะแบบไม่ได้เอ่อเป็นอาชีพที่มีชื่อเสียงหรือมีความน่าสนใจในวงกว้างมากนักทีนี้เนี่ยผมในฐานะที่เราเป็นคนทำงานคนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้เห็นนะครับว่าจริงๆเนี่ยคนที่เป็นสัตวบาลคนที่ทำงานในวงการปศุสัตว์ผู้ที่ทำงานเบื้องหลังพวกนี้เนี่ยเหล่านี้เนี่ยคือพี่ๆน้องๆก็หลายๆคนก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ
อือฮึ อืม อืม อือฮึ อืม อืม
เอ่อผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะการทำแบบนี้การนำพี่ๆน้องๆมานำเสนออะไรเงี้ยก็เป็นช่องทางหนึ่งครับให้คนวงกว้างได้รู้จักอาชีพเรามากขึ้นครับ
วันที่เริ่มทำเพจเอ่อ คิดไหมว่าแบบเออมันมันจะมี feedback อะไรเกิดขึ้น
ไม่เลยพี่บอล
แล้วมันวันแรกที่มันเอาประสบการณ์ที่ที่เราได้พบเจอแล้วก็จากเพื่อนๆที่เรารู้จักอะไรเงี้ยมาช่วยกันแชร์
อา ครับ ครับ
แล้ววันที่มันแชร์ออกไปเยอะมากมายอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกว่าเออมันมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออ่าต้องเล่าอย่างงี้ถ้าจะเป็นเอ่อถ้ามันขยายออกไปเร็ว
อือฮึ
น่าจะเป็น เรื่องที่ผมเขียนเกี่ยวกับเอ่อการโดนกักตัวอะไรประมาณนี้เพราะ
อือฮึ
บวกกับช่วงโควิดพอดีอามันจะเป็นช่วงที่แบบกักตัวไม่ให้
โควิดอ๋อ โอเค
คนออกจากบ้านไปไหนอ่าสถานที่นั้นสถานที่นี้ปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อ๋อ
แล้วก็ เอามาผนวกกับเอ่องานสัตวบาลเราเนี่ย
อืม
เอ่อเรามีมาตรการป้องกันโรคที่เรียกว่า Biosecurity อย่างเงี้ยครับ
เพราะเราต้องอยู่ในฟาร์ม
ใช่ แล้วก็เอามา
<chuckles>
adapt ดัดแปลง
กลายเป็น viral เลย
ใช่ มันก็เป็น viral ตรงนั้นครับ
ตรงตอนแรกๆเราคิดไหมว่าเออมันอุ้ย ความรู้สึกแรกมันเป็นยังไงบ้างเฮ้ย
ผมก็ตกใจ
อืมอืม
ตกใจว่า เอ้ยทำไมคนแชร์เยอะจังอะไรประมาณนี้ครับ
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เออ มีคนแชร์เยอะเราก็เขียนเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ามีคนติดตาม
อือฮึ
มีคนอ่านเราก็เขียนเพิ่มไป
วันวันแรกที่เรามองเห็นว่าเออแบบ คนชอบ
ครับ
จริตแบบอย่างนี้เอ่อคอนเทนต์แบบนี้เป็นไวรัล
ครับ
อืมเราก็เลยแบบเอาประสบการณ์มาช่วยกันแชร์
ใช่ครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างไอ้พวกอย่างเงี้ยมันมันจะรู้สึกว่าเออแบบ มันมันเริ่มเห็นว่าเออแบบ คนที่อารมณ์คล้ายๆกับเราเยอะมาก
อา ใช่ครับ จริง ๆ เรื่องที่ผมเขียนหรือเรื่องที่เอามาลงในเพจอะ มันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันของคนทำงานแบบผมทั่วไปเลยครับ ของสัตวบาลทั่วไปเลยแต่ส่วนมากเราอาจจะคุยกันบนโต๊ะอาหารหรือว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
เอ่อ นินทากันผ่านกรุ๊ป ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่แค่ผมเอามานำเสนอในอีกมุมที่มันน่ารักๆลงโลกโซเชียลเท่านั้นเองครับ
อือฮึ
ก็เลยอาจจะไปลิงก์ กับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ อืม
ถูกเอ่อเขาเรียกอะไรนะโดนใจเออใช่โดนใจเขา
อาครับอาประมาณนั้นครับ แต่จริงๆก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันปกติอยู่แล้วครับ
เพราะมันเป็นเรื่องวิถีชีวิตจริงๆในในฟาร์มในสถานที่เราไปทำงาน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ อืม
แล้วเวลาตอนที่เรา เอ่อเริ่มทำกลับมาจนถึงวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ครับ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยพี่ปอนพูดง่ายๆก็คือ
อือฮึ
อ่า หนึ่งเราก็พยายาม ตอนแรก เอ่อ ไม่คิดอะไรลงเฉยๆกลับกลายเป็นว่าเริ่ม
อืม
เป็นความรับผิดชอบขึ้นมาแล้ว
อือฮึ
เริ่มเอาเพื่อนพี่น้องมา
อืม
มาช่วยกันถ่ายคลิป เอ่อ แชร์ประสบการณ์ลงเพจ
อือฮึ
กลับกลายเป็นว่าก็อาจ เอ่อ อาจจะมีคนส่ง inbox เข้ามา บอกว่าอยากฟัง
อืมอืม
เรื่องราว
ประมาณนี้
อาชีพประมาณนี้ ประมาณนี้
อืม
อยากให้เล่าเรื่อง ประมาณนี้ประมาณนี้มั่งเล่าเรื่องวัวมั่งเรื่องไก่มั่งมีมีผู้ที่ติดตามอะครับส่งเข้ามาเรื่อยๆ
ก็คือเขา request อยากได้
อืม ใช่
เอ่อข้อมูลประมาณนี้อยากได้ให้เราแชร์บ้างในมุมของเอ่อประสบการณ์ของคนอื่นทั่วๆไปได้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับพี่บอล
แล้วเวลาแบบคนเขา inbox มาให้เรา เราเรามองมุมอย่างนั้นยังไงว่าเออแบบเริ่มแบบมีคนให้ความสนใจมากขึ้น
ก็ดีใจครับรู้สึกว่ามีเพื่อนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ารู้สึกว่ามีเพื่อนคุยด้วยเพราะอยู่ฟาร์มก็ไม่ค่อยได้พบปะใครใช่ไหมครับ
อืม อ๋อเหรอ อือฮึ
อ่าการมีเพื่อนๆใหม่ๆก็ดีใจครับเออได้เห็นว่าเออเขาทำงานอะไรอยู่แล้วเขาสนใจ
อืมอืม
เรื่องอะไร ถ้ามันเป็นความสนใจตรงกับเราและเราสามารถเออพอจะหาข้อมูลได้หรือว่า
อือฮึ
เออพอจะนำเสนอให้เขาดูได้เราก็จัดไปครับอืม
จำความรู้สึกแรกวันที่เราติดต่อขอสัมภาษณ์เป็นแนววิดีโอไหม วันนั้นเป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็คลิปแรกเป็นคลิปของพี่ตูนครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ในคณะเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ก็สมัยเรียนก็ไม่ได้เจอกันเพราะว่า พี่เขาห่างกันหลายรุ่นแต่เราเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยได้ไปทำงานต่างประเทศเป็นสัตวบาลในต่างแดน
อืม อือฮึ
ความรู้สึกก็คือแบบว่าถ้าผมจะนำเสนอสัตวบาลสักคนหนึ่ง
อ่า
ก็อยากเออ หาความแปลกใหม่ก็เอออยาก เลือกพี่ตูนนี่แหละ
อือฮึ
ก็ติดต่อ inbox ไปหาเขาเลยครับ อ่าแล้วพี่ตูนก็เหมือนเห็นด้วยแต่ว่าตัวอยู่ต่างประเทศ
อืมอืม อ๋อ
นับตั้งแต่วันที่ทักไป จนวันที่มาได้ถ่ายคลิปกันก็ร่วมหนึ่งปี
อ๋อ
ใช่ครับก็ประมาณประมาณนั้นเลยพี่ปอนก็คือรอเขาหนึ่งปีเลย <laughs> ก็ไม่ได้ถ่ายใคร
คือรอเขาเหรอ โอ้โห เราก็อดทนเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่หรอเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราต้องรีบไปถ่ายคอนเทนต์ตรงนั้นตรงนี้เราแค่คิดว่าเราอยากนำเสนอเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อือฮึ อืมเขาก็เหมือนตัวเขาเองก็เอ่อติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
แล้วรอมาเจอกัน
ใช่ครับ
ได้อัปเดตในมุม ตลอดระยะหนึ่งปีก็คงมีเรื่องราวมากมายที่เขาต้องเตรียมตัวไว้ให้เราด้วยเขาคงแบบเล่าให้เราฟังจนสนุกน่าดูเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็โชคดีที่ว่าพี่เขาเห็นด้วยว่า เอ่อตอนแรกผมก็คิดว่าเขาคงงงๆแหละว่า <laughs> เอ้ยไอ้น้องคนนี้จะมาถ่ายคลิปอะไรว่าอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีครับที่มีที่พี่เขาเห็นด้วยกับเราแล้วก็เห็นไปในแนวทางเดียวกันว่าประสบการณ์ของเขามีประโยชน์กับ
อืม เออ อือฮึ
เอ่อคนรุ่นน้องๆอะไรประมาณนี้ครับผม
พอเรา อ่าลืมถามอยากรู้ว่าน้องฟิล์มจบจากที่ไหนนะ
อืม อ่าผมปริญญาตรีผมจบคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร
อือฮึ
มหาวิทยาลัยศิลปากรครับพี่ปอน
ที่ เพชรบุรี
อ่าครับมหาวิทยาลัยอยู่เพชรบุรีครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
วัน วันที่เพจเรา โต มากระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
มีคนรู้จักพอสมควร
ครับ
วันนั้นเห็น เขาเหมือนว่าแบบ เอ่อเห็นมีการแบบ เข้าไปช่วยเหลือ
อืม
ช่วยไป train ไปให้ความรู้กับน้องๆที่มหาลัยเก่าด้วยไอ้มุมตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับ อืม ก็เริ่มจาก เอ่อ เราเริ่มมีชื่อขึ้นมาใช่ไหมครับมีคนรู้จักเราในแวดวง
อือฮึ
มากขึ้นทีนี้ก็
อืม
เริ่มแรก เอ่อ มีงานปฐมนิเทศน้องในคณะก่อนครับ
อ่าอ่า
ทีนี้ก็ได้รับการติดต่อจากรุ่นพี่ส่งต่อไปถึงอาจารย์ อาจารย์ติดต่อมาให้ไปร่วมเป็นพิธีกรหน่อยครั้งแรกนั่นคือไปร่วมเป็นพิธีกรในงาน
อือฮึ อ๋อ
ปฐมนิเทศให้น้องครับ
อือฮึ
และจากนั้นก็เหมือนก็พัฒนามา ไปงานนู้นงานนี้มากขึ้น งานปฐมนิเทศ งานเตรียมความพร้อมนักศึกษา
ครับ อือฮึ
งานประกวดต่างๆของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ คือก็เริ่ม
อืม
เริ่มเข้าไปใช้ประสบการณ์ที่เรามี เอ่อ องค์ความรู้ที่เรามีประสบการณ์จากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาร่วมกันแชร์ในเพจด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
สิ่งที่เรารู้อย่างเงี้ยก็เข้าไปร่วมพัฒนานักศึกษากับ ทางคณะครับอืม
ขนาด แล้ววันที่แบบน้อง
ครับ
น้องๆได้เจอตัวจริง
ครับ
น้องฟิล์ม
ครับ
วันนั้นเขามีพูดคุยหรือมี moment อะไรที่แบบเรารู้สึกดีไหม
อืม จริงๆสำหรับน้องนักศึกษาเขา อ่า ก็มีครับ มีน้องๆแบบ จำได้ว่าเราทำเพจอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็ไม่ใช่แบบกรี๊ดแล้วแบบ
อืมอืม อ๋อ
เอ่อ ดาราอะไรอันนี้ไม่ไม่ใช่ครับ
อืม
แต่ก็คือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
แต่ก็คือมา มาถามมาคุย
อ่า แต่เขาก็จะรู้สึกว่าเราคุ้นเคย เหมือนเราแบบว่าไม่ได้ห่างกับเขามาก
อือฮึ เพราะว่าเขาติดตาม
เพราะว่าเวลาใช่ เวลาผมไปมหาวิทยาลัยเงี้ย ผมก็ไม่ได้ทำตัว เป็นรุ่นพี่อายุมากเลย แต่จริงๆห่างจากน้องเยอะมากแล้ว
อืม
แต่คือเราก็ทำตัวเหมือนเพื่อนเขาอะไรประมาณนี้ครับ
เป็น เหมือนให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยได้ง่าย
ใช่ครับ
เหมือนเข้าถึงง่ายดีกว่า
ใช่ครับผมอืม
อ๋อ แล้วจากวันนั้น feedback มาเป็นไงบ้างเอ่อพอเราเข้าไปมหาลัย
ก็ อ่า ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์มากขึ้นได้เห็นแนวทางว่า
อือฮึ
เอ่อ นักศึกษาในปัจจุบันเราก็เหมือนเราได้เรียนรู้
อืม
เอ่อ ย้อนกลับไปด้วยครับ เห็นน้องๆในปัจจุบัน นักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเขามีความคิดยังไง
อือฮึ
เขามีความต้องการยังไง เขามองอาชีพตัวเองในอนาคต อนาคตอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไง แล้วในมุมมองของน้องฟิล์มมองสัตวบาล ที่เราเรียนจบมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ในมุมมองผมเลยนะครับ เออจริงๆอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ไม่สบายนะพี่ปอนนะ
อือฮึ
ลำบาก
อือฮึลำบาก
เอาพูดตรงๆก็คือลำบาก ถ้าเทียบกับ เอ่อ พนักงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยเราลำบากเลย
อือฮึ
เอ่อ แต่มันก็ในความลำบากมันก็มีข้อดีข้อเสีย
อืมอืมอืมยังไงบ้าง
นะครับ อ่า อย่างเช่น ข้อดีในมุมของผมแล้วกัน อ่า สัตวบาลอาจจะแบบไม่ใช่อาชีพที่ต้อง อ่า ไป ดิ้นรนหรือว่าอะไรมากมาย เพราะเรามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีที่อยู่ที่กินที่พัก
อือฮึ ก็คือในฟาร์ม
อะไรเงี้ยอ่า ใช่ เราก็อาจจะต้องสละเวลาชีวิตนิดนึง เพราะเราต้องอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วเราก็ทำงานในแต่ตรงนั้นไป ข้อเสียก็อาจจะเป็นว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยว หรืออาจจะไม่ค่อยได้มีวันหยุดพักผ่อนอยู่กับครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือน มองในอีกมุมหนึ่งคือเหมือนเราสูญเสีย
ใช่ๆต้องแลกกัน
อ่า สูญเสียเวลาส่วนตัวไปบ้างเหมือนกันนะ
ใช่ครับมากเลยล่ะครับก็คือต้องต้องแลกกัน
อืม ว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอา เออจริงๆก็จริงๆ สัตว์บาลเป็นอาชีพที่แบบ ก็น่าเห็นใจอยู่นะ
ใช่แต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรมุมมองแต่ละคนจริตใครชอบงานแบบไหนอะไรแบบไหนเพราะจริงๆจบสัตวศาสตร์เนี่ยก็ไปได้หลากหลายงานพี่ปอน
อือฮึ อืมอืม
อย่างที่พี่ปอนทราบก็อาจจะไปเป็นผู้แทนขายไปรับราชการอ่า
เซลล์เป็นราชการ
ใช่ครับ
ประจำฟาร์มเป็นเจ้าของฟาร์ม
ใช่บางคนมีทุนก็เปิด
อืม
ธุรกิจตัวเองก็ได้
แล้วทีนี้พอเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเรามองเห็นอะไรหลายๆอย่าง ปรับมาใช้กับชีวิตของเราเป็นยังไงบ้าง
อืม จริงๆชีวิตผมทุกวันนี้ก็ ก็เหมือนสัตว์บาลทั่วไปอยู่ผมก็ยัง
อือฮึ
ทำฟาร์มเลี้ยงไก่
อืมอืม
อ่าก็ยังใช้องค์ความรู้ของสัตวบาลอยู่อ่าการปรับใช้ก็แน่นอนครับเราก็ต้อง มันก็เหมือนฝึกความอดทนนะพี่ปอนเนาะ
อือฮึ
อะไรที่ เราเห็นอย่างสมมติเราอยู่ฟาร์มเนี้ยเราเห็นเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนไปพักร้อน
อืม อือฮึ อือฮึ
แต่เราต้องทำงานอยู่ฟาร์มเวลานัดไม่ตรงกับคนหมู่มากอะไรเงี้ยมันก็ฝึกว่าเอ้ยเราก็อดทน
เพื่อน เออ
<laughs> แล้วเราก็อยู่มาได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็ฝึกความอดทนรู้จัก
แต่ จริงๆเหมือนสมถะเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันปลง
ชีวิตแบบเรียบง่ายเออ
<laughs> มันปลงครับมันทำให้ ผมไม่มีของแบรนด์เนมผมไม่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ผมไม่ได้แต่งตัวทำงาน
แต่ก็
อืม
แล้วความท้าทายในชีวิตจริงๆของสัตว์บาลถ้าไม่ ถ้ามองในมุมฟาร์ม
ครับ
กับมองในชีวิต ส่วนตัว มันน่าจะมีความแตกต่างอยู่
ครับ
มุมนี้มองไงบ้าง
จริงๆเอ่อ สัตวบาลจริงๆมันก็เป็นงานงานหนึ่งนะพี่ปอนมันก็เป็นความรับผิดชอบ
อือฮึ
ของคนที่เลือกที่จะมาทำงานนี้
อืมอืมอืมอันนี้จริง
จริงๆก็ เราเลือกเองเนาะเราเราก็จริงๆเราโทษใครไม่ได้โทษบริษัทไม่ได้โทษอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นคนเลือกที่จะก้าวเข้ามาเองเลือกที่จะเอ่อรับเงินจากเขาฉะนั้นเนี่ยเขาวาง
อือฮึ อือฮึ อือฮึเพราะเรารับเป็นเงินเดือน
กฎกติกาอะไรเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบ กฎกติกานั้นให้ได้ประมาณนั้นนะครับ
เพราะอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ในมาตรการของ security ด้วย
ใช่ครับอ่าผมคิดว่าทุกอย่างที่ทางบริษัททำหรือว่าทาหรือว่า งานที่เราต้องรับผิดชอบอะมันก็มีเหตุและผลของมันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อือฮึ โอเค
ถ้าเรารับได้ ผมคิดว่า มันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ เราก็ได้ฝึกฝนตัวเองเหมือนกัน
แต่จริงๆก็
อืม
บางคนก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของแต่ละหมวดแต่ละสาขาของแต่ละคน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อันนี้ก็พอเป็นไปได้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
เพราะบางคนอาจจะมีเป้าหมายว่าทำสักระยะหนึ่งหาประสบการณ์แล้วค่อยไปทำอย่างอื่นหรือทำแบบที่ตัวเองต้องการ
อืม ใช่ ใช่ครับก็มีหลากหลายเลยพี่ปอนบางคนก็
อือฮึ
เอ่อเพื่อนเอ่อพี่ที่เข้าพร้อมๆกันก็อยู่ยาวก็มีบางคนก็
อือฮึ
อยู่แปดปีสิบปีก็ออกไปทำงานอื่นเปลี่ยนงานบ้างก็เป็นเรื่องปกติของทั่วไปแหละครับ
ทีนี้พอ การใช้ชีวิตปกติ
ครับ
กับการทำเพจเรา balance เวลากันยังไง
อืมก็ต้องเอางานหลักไว้ก่อนพี่ปอนอ่า
อ๋อโอเค
งานหลักไว้ก่อนทีนี้เนี่ยพอพอเรามีเวลาบ้างว่างเราแบ่งเวลาได้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เราก็แบ่งเวลาตรงนี้มาทำนัดกับแขกรับเชิญ
อือฮึ
เอ่อ เอ่ออย่างเช่นงานทางมหาวิทยาลัยถ้าตรงกับงานหลักเราก็ไปร่วมไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง
อืมอืมอืม
เอาใช่
เลี้ยงไก่มันก็ เหมือนมันต้องมีเวลาให้เขาอยู่เนาะ
ใช่เพราะเพจผม เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าบางครั้งก็อาจจะหายไป สักพักหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือนั่นแหละผมติดภารกิจครับ
อืมอืม
<laughs> ถ้าไม่ติดภารกิจผมก็จะมา
<chuckles> มาช่วยทำ
รับใช้ใช่ครับเออ
คือมองมองว่าเราทำเพจแล้วมันมันจริงๆคือมันมันทำด้วยใจเหมือนกันนะ
ใช่ครับพี่ปอน
เพราะบางอย่างมันคือเวลาส่วนหนึ่งของของตัวเราเลย
ใช่บาง
ที่เราต้องเอ่อให้กับเขาด้วย
ใช่ครับพี่ปอนบางคนไม่ทราบเนาะว่าอย่างพี่ปอนทำเพจพี่ปอนทราบว่า process ในการทำเนาะ
บางอย่างยากอยู่
ใช่ไปลงพื้นที่กลับมาหลังบ้านเรามานั่งตัดต่อมานั่ง
นาน อืม ถูก
สร้างสรรค์ ต่างๆก็ใช้เวลา
แล้วตรงไหนที่เรามองว่าเออแบบพอเราทำเพจแล้วมันมันทำให้เรารู้สึกฮีลใจได้รู้สึกสนุกกับมันอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยเอิ่มการทำเพจเนี่ยมันช่วยหลายอย่างเหมือนกันนะพี่ปอนนะ
อือฮึ
หนึ่งก็เหมือนฝึกความรับผิดชอบเราอีกรูปแบบหนึ่งเราทำไปแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> เหมือนมีคน ดูเรากดไลค์ให้เรา
อืมอืม มีแชร์อืม
แชร์ให้เรา ฉะนั้นเนี่ย
มีการพูดคุยตอบคอมเมนต์
อ่า มันเหมือนเราก็ต้องเรียนรู้ตัวเองตลอดเวลาเหมือนกัน
อือฮึ
<laughs> อ่านหนังสืออ่านข่าวตลอดเวลาเพื่อจะนำเสนอสิ่งต่างๆให้ ให้คนที่รอติดตามเราแบบนี้อืม
ก็คือเหมือน เราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันเป็นข้อมูล
ใช่ครับ
เราก็อยากได้ข้อมูลที่มันจริง
ใช่ครับ
มีข้อเท็จจริง
ใช่ครับ
ต่างๆเพื่อตอบให้เขาได้ได้ความรู้ไปไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบบิดเบือนหรือเป็นความรู้สึกส่วนตัว
ได้ ใช่ ใช่ครับ
เพราะมันคือข้อเท็จจริงทั้งนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
บทความต่างๆที่เขียนลงไปอาจจะมีเขียนแซวเขียนอะไรบ้างแต่ อ่าในพื้นฐานของมันมันก็คือเรื่องเรื่องจริงทั้งหมดอะไรประมาณนี้ครับผม
มัน อือฮึ แล้วแล้วทุกวันนี้ยังสนุกอยู่ไหม
ก็ยังสนุกครับแต่รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
<chuckles> อ่าพอเราโตขึ้นไหม
เราอาจจะโตขึ้นใช่
อืมอืมมองมองมองแบบไหนบ้าง
อ่า ก็คือ ตอนนี้ตอนนี้เหมือนผมหา สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง
อืมอืมอืม
มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
รอ
อืม
รอรอโอกาส ที่เข้ามาด้วยไหมหรือว่าบางอย่างมัน มันสามารถสร้างขึ้นมาได้โอกาสนั้นที่เราจะสร้างคอนเทนต์สร้างอะไรเงี้ย
อ๋อก็ยังมีมีในหัวอยู่ครับมีในไอเดียอยู่แล้วก็ถ้ามีคนติดต่อมาก็ถ้าเราเคมีตรงกันก็ทำได้เออก็ต้องยอมรับจริงๆว่า
อืมอืม
ก็มีคนติดต่อมาบ้างแต่บางครั้ง
อืม
ไอเดียไม่ตรงกันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ร่วมงานกันก็มีครับพี่ปอนใช่
อืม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  แต่บางอย่างเห็นในหลายงานแล้วที่เราได้ไปร่วมกันบ้างอะไรเงี้ยก็
ครับ
มันดูโอเคนะมันสนุก
ใช่ครับถ้าถ้า ถ้าแบบว่าคนติดต่อมาเขา ส่วนมากเขาปล่อยฟรีแล้วให้เราเป็นตัวของเราอะไรเงี้ย
อือฮึ เออแบบตาม character
อันนี้จะสนุกใช่ครับ
จริงๆ character ของ
อืม
BanFilm มองภาพไว้ประมาณไหน
เอาจริงผมไม่ได้มองเลยพี่ปอน ก็คือเราก็
อ่าฮะ
เป็นแบบนี้เลยพี่ปอน อ่า เออจะบอกว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่ แต่ก็หน้ากล้องก็จะประมาณนี้แหละครับ
อ่าฮะ อือฮึ
อ่า หลังกล้องก็ ก็คนทั่วไปเลยครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมาย
อือฮึ
เป็นเรื่องปกติ
อืม
ไม่ได้วาง character ว่าจะต้องเป็นแบบไหนยังไง แต่ก็คือว่า เอ้ย สิ่งที่เราเขียน สิ่งที่เรานำเสนอยังมีคนอ่าน คนฟัง คนกดไลค์
อือฮึ
คนแชร์ ก็โอเคแล้วครับอืม
ได้ เรา เรามีเป้าหมายในการทำเอ่อ
ครับ
เพจ
ครับ
แล้วก็แนวทางของการใช้ชีวิตแบบไหนบ้าง
อืม ถ้าเป้าหมายในการทำเพจต้องบอกพี่ปอนตรงๆว่าอาจจะไม่มีนะครับ
อือฮึ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่บางทีก็อย่างที่ผมบอกครับอ่า
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
อืม
ค่อนข้างจะยืดหยุ่นแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีเป้าหมายแล้วเราก็จะไม่ ไม่เต็มที่กับที่ทำอยู่ก็คือเต็มที่ครับ แต่อาจจะเป็นคนที่แบบก้มหน้าก้มตาทำอะไร แต่อาจจะ ไม่ได้มองอนาคตมากมายนัก
อือฮึ
แต่ก็พยายามทำสิ่งที่พอทำได้ให้มันดี ประมาณนี้ครับ
อืม
การใช้ชีวิตก็เหมือนกันพี่ปอน ก็พยายามทำงานปัจจุบันให้ดีขึ้นให้อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ เพราะว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โตขึ้นโตขึ้นเพจเราก็โตเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
จากวันแรกๆจนถึงวันนี้
ครับ
มันก็โตขึ้นมามาแบบเยอะพอสมควรจากสิ่งที่เคยคาดไว้
ใช่ครับ ถ้ามองย้อนไปผมก็ no name คนหนึ่งเลยพี่ปอน
นะฮะ
ก็เป็นสัตว์บาลเลี้ยงไก่คนหนึ่ง
เออ
เออ แต่ว่าทุกวันนี้อ่า
เราอาจจะเป็นขวัญใจ ใน ในสัตวบาลด้วยกันก็ได้เหมือนบางคนก็เฝ้าดูเราอยู่เขาก็เป็น
อืม
เอฟ ซี เราใช่ปะ
ครับ
ก็เหมือนเขาน่าจะติดตาม
ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ แต่ก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นอะไรก็มองว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันพี่ปอนก็เหมือนเป็นเพื่อนกันก็คุย
อือฮึ
คุยเหมือนเพื่อนกันมากกว่า
ถ้าว่าโอกาสได้แบบถ้าก็โอกาสโตขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
อาจจะมี meeting อะไรเกิดขึ้น
อ่า
เราจัดแคมเปญอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบรวม
ครับ
meeting แล้วมี แวดวงปศุสัตว์ที่แบบมามาจอยกันได้ด้วยอาจจะเป็นเทศกาล
ครับ เออ
แคมปิ้งมีเนื้อกิน
อา
มี ไก่มีหมูมาย่างอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นไป feeling นั้นได้
ครับ เฮ้ย น่าสนใจนะพี่ปอน มีสปอนเซอร์ไหมครับ <laughs> สปอนเซอร์ใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้องต้องลองหาเออถ้าเกิดมีใครก็
อา
น่าสนใจเพราะเกิดเราอ่ะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมัน มี มี fan meeting
ครับ
มันก็ต้อง บอกเขาเรียกมันจะต้องแบบให้
อา น่าสนใจ
ให้มันแบบมาจอยกันได้
ครับ งี้บอกผ่านรายการพี่ปอนเลยเนาะ
อืม
อา
นะได้ได้
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อา
<laughs> เออ
สนุก ๆ ครับ ไม่แพงครับ <laughs>
แล้วถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต่อจากนี้ไป
ครับ
เราจะเริ่มปรับตัวหรือวาง character หรือว่าเราจะทำอะไรเพิ่มไหม
ก็พยายามพยายามพี่บอลจะทำคลิปวิดีโอให้มากขึ้นอาจจะเห็นผมสบายๆขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบรายการอาจจะเป็นบล็อกสบายๆมากขึ้นครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อ่าก็ถ่ายเก็บไว้อยู่เดี๋ยวก็จะทยอยลงให้ชมกัน
ทุกวันนี้รู้สึกสบายเอ่อสบายดีไหมอะไรเงี้ยไหม
สบายสบายใจดีครับสบายใจดีครับ
อือฮึ พูดถึงเรื่องชีวิตเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวก็คือ หลังจากนี้มาก็จะเริ่มอัพ เอ่ออัปเดตข้อมูลทางเพจมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่บอล
เพราะว่าเหมือน ได้กำลังใจเยอะแยะจากแฟนคลับเยอะแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับผม ก็อ่า
ทีนี้ อืม
อ่าก็ก็ไม่มีอะไรก็บอกว่าเดี๋ยวผมก็ทำครับไม่ได้หยุดครับเดี๋ยวก็ทำลงเรื่อยๆอืม
อืม โอเคมีอะไรอยากฝาก ถึงแฟนคลับไหมอะไรเงี้ย
อ๋อก็ขอบคุณนะครับเอ่อตอนนี้เพจผมมีคนตามประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหก follower ประมาณนี้ก็ขอบคุณครับ
ออออร์แกนิกล้วนๆอือฮึ
ออร์แกนิกล้วนๆไม่เคยยิง ad ก็ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณแขกรับเชิญด้วยที่มา ที่มาโอ้โหเอ่อมาออกกับผมนะครับก็ที่แบบ
อือฮึ
ใจตรงกันมาออกด้วยกันแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามา
อืมอืม
follow ด้วยอย่างเงี้ยครับก็
และหลายๆคนที่ support
ใช่เกิดมาก็อาจจะไม่เคยมีเพื่อนระดับหมื่นคน
อืมอืมอืม
นะครับ ก็ก็ดีใจขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ support เพจด้วยระหว่างทางที่ก้าวมาก็มีคนใจดี support มาเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน
แล้วก็อยากจะฝากเพจน้องไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆไอเดียดีหลายๆอย่างรวมทั้งการทำงานก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบอยากจะสื่อสารในมุมของสัตวบาลในในมุมของคนทั่วไปให้ได้รู้ว่า ในมุมบางมุมการทำงานบางงานมันก็สามารถอยู่ในชีวิตประจำวันของคนแต่ละคนได้
ผมมองว่าพี่ๆน้องๆในวงการปศุสัตว์เนี่ย คือทุกคนน่ะถ้าเปรียบเทียบเหมือนพื้นที่กว้างๆพื้นที่หนึ่งนะครับ
อือฮึ
ทุกคนก็ มีหลายเพจหลาย TikTok ที่พยายามจะนำเสนอเกี่ยวกับสัตวบาลเกี่ยวกับองค์ความรู้ผมคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยปลูกปลูกข้าวให้กับ
อือฮึ
ปลูกข้าวให้กับคนได้กิน
อืมอืม
เยอะพอแล้วครับเพจ BanFilm ก็คิดว่า ผมอยากปลูกดอกไม้สักมุมเล็กๆของพื้นที่นี้
อืมอืม อืม
อ่าถ้ากินข้าวอิ่มแล้วอยากจะสดชื่นนะครับก็มองมาที่มุมนี้อ่าผมมองแบบนั้น
อ๋อ โอเค
ครับผม
ได้เลยอย่างนั้นก็ ขอบคุณน้องอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ขอบคุณมากงั้นเอาไว้เจอกันขอบคุณครับ
ครับพี่บอลขอบคุณมากครับ
งั้นฝากรายการ Pondjuds Talk ไว้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับขอบคุณครับ